สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่ผม Fiw TV นะฮะ และนี่คือ Minecraft เออ ไม่ใช่ <laughs> และนี่คือดาว Stickman Epic สอง นะครับผมกับ Chapter ที่ สาม The Inkmin นะครับผม โอเค ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ฮะ ฮะ หินถล่ม ฉันกลับไม่ได้แล้วเป็นไง ดูภาค โอเค ก็เราได้เป็นเหมือนกับไอ้ที่วาดใหม่นะฮะ ซึ่งเป็นเหมือนแบบที่วาดที่ไว้เป็นต่อสายไฟนะครับ โอเค เราจะต้องมานั่งต่อวงจรนะครับ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย ไปลงด้านล่าง ตัวตืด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 ว้าว checkpoint เรียบร้อย เอ่อ เราจะต้อง ต้องต่อไอ้นี่สินะ เพื่อให้ไฟมันติด อ๋อ เราน่าจะต้องกำจัดไอ้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ เรียบร้อย โอเค เราก็ต้อง ต่อสายมานี่เพื่อเปิด เรียบร้อยครับ มา แล้วก็อันนี้ ปึ๊บ อ่า เราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะฮะ อันนี้ต่อมานี่ อุ้ย ช็อตเลย อันนี้ต่อมานี่ แล้วก็ แล้วก็พลังงานสีเขียวต่อมานี่ โอเคเรียบร้อย เอาตรงนี้เราต้องกำจัดหินไปก่อน โอเคครับ เราจะให้รถขุดเจาะมันทำงานไปนะฮะ โอเคครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวอะหยัง โอเค เรามีพลังงานสีเหลืองนะครับ ซึ่งเราน่าจะต่อกับอันนี้ แล้วเราก็ต้องเอาพลังงานสีเขียวต่อกับอันนี้อีกที ไม่ได้ ปึ๊บ โอเค แล้วเราก็ต้องเอาพลังงานอันนี้ต่ออันนี้ใช่ไหม โอเคเรียบร้อย สวัสดีเจ้าค้างคาว เราต้องล่อค้างคาวมันมานี่ก่อน ค้างคาว มานี่เร็ว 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 มาตรงนี้ เรียบร้อย เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อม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  เราต้องไปปล่อยรถไฟ ไม่ได้เหรอ ทำไมล่ะ เอ้ย โอ้โห แก ขุดทิ้งเลยได้ไหมเนี่ย มานี่เลย มานี่เลย มานี่ มานี่ มานี่เลยนะแก มานี่เลย มาตรงนี้ ร้อย เอ่อ เราต้องให้พลังงานสีฟ้ามันติดก่อนนะฮะ ใช่ไหม เรากดรถไฟไม่ได้ เออเราต้องยังไง โอเคครับ เราต้องตัดวงจรตรงนี้ทิ้งไปก่อน เราไม่ผมตัดวงจรไม่ได้ โอเค ช็อตเรียบร้อย เราต้องเอาพลังงานน้ำมานี่ แล้วก็นี่ลากมานี่ โอเคครับ ไป รถไฟไปเลย สับราง เอาไปไหนแล้ว คือ คือมึงจะกลับมาทำไมฮะ ไปนู่น เออ ปัดโถ ไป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  ขุดเจาะ ตูม เรียบร้อย ตรงนี้มีอีกหนึ่งสวิตช์ โอเคครับ เราจะ จะต้องไปไหนอีกล่ะ น่าจะหมดแล้วนะฮะสำหรับด้านนี้ เราต้องมาดูด้านนี้กันเอ้ย เดี๋ยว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  ตัวอะไร เดี๋ยวต้องล่อมาตรงแสงครับ เพราะว่ามันจะแพ้แสง เรียบร้อยครับ เหลืออีอีนี่ตัว อีนี่ตัวหนึ่ง มานี่แก มานี่ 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 มานี่เลย มานี่เลย มานี่ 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 มานี่เร็ว มานี่มา เรียบร้อย เออเดี๋ยวเราลืมเชื่อมตรงนี้ โอเคครับ เราจะต้องปล่อยรถไฟลำนี้ด้วยนะฮะ โอเค แล้วทำไมเราต่อสีเหลืองไม่ได้ เรียบร้อยครับ ไปรถไฟอันนี้ เชิญ มันจะไปไหนอีก ค่อนข้างที่จะซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ในแต่ละ chapter chapter แรกๆนี่ยังไม่เท่าไหร่นะครับ เคลียร์ quest แบบง่ายๆ พอเริ่ม chapter ยากขึ้นยากขึ้นนิด เริ่มงง อะไรไปทางไหนไม่รู้เหมือนกัน โห เราต้องอาศัยแหล่งพลังงานอีกนะฮะ เอ่อ สีไหนต้องมาสีไหน เดี๋ยวตรงนี้มีพุ่มไม้ให้วาด วุบ เรียบร้อยครับ เอ่อ ตรงนี้มี เอ้ย ไม่ใช่ สายไฟ ปึ๊บ โอเค กำจัดได้แล้วหนึ่งตัวนะฮะ แล้วเราก็ต้องเอาพลังงานสีแดง แล้วก็ไปต่อกับพลังงานสีเหลือง ใช่ไหม ใช่สิ โอเคครับ แล้วก็พลังงานสีเหลืองต่อไป เรียบร้อยครับ จากนั้นเราจะต้องเอานี่ต่อนี่ แล้วก็เอาสีแดงไปต่อนี่ แล้วก็สีน้ำเงิน เอ้ย สีเขียวอ้อมมานี่ได้ไหม ไม่ได้ เอ่อ งั้นมาอย่างงี้ เดี๋ยวเราต้องหาวิธีก่อนนะฮะ เพราะว่าเราจะอ้อมวงจรมันไม่ได้นะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะช็อต เราต้องเอา เอาอะไรไปไว้ทางไหนดี โอเค เราจะลากให้มันช็อตกันไปก่อน แล้วเราจะนำสีเขียวต่อนี่ สีแดงวนมานี่ได้ไหม โอเค ติดครับ ปึ๊บ โอ้ ค่อนข้างจะงงอยู่เหมือนกัน เราอ้อมไม่ได้ เราต้องต่อสายตรงนี้ยังไงให้มันไม่ชนกันล่ะ อ้อม ได้สิ น่าจะได้นะ มันต้องได้ ไกลไปครับ ไม่ได้ เอ่อ เราจะต้องเอาสีฟ้าต่ออันนี้ ซึ่งเราต่อไม่ได้เพราะว่ามันช็อต ตรงนี้ไกลไป เราน่าจะอ้อมได้นะ โอเคครับ อันนี้มานี่ เรียบร้อย ไป ปล่อยรถไฟที่สอง กว่าจะได้นี่โอ้โห แทบตาย เหลือนี้นะครับ เราต้องเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนสับรางให้มัน ซึ่งแหล่งพลังงานมันจะอยู่ตรงไหน โอ้โห โอเคครับ เราต้องเอาแหล่งพลังงานสีฟ้าลากมานี่ แล้วจากนั้น จากนั้น จากนั้น เราขุดหินตรงนี้ไปก่อนฮะ เกะกะ อ๋อ มันมีเป็น โอเค เราต้องเอานี้มานี่ เดี๋ยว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  ลากอันนี้มานี่ ไม่ได้อีก ลากอันนี้มานี่ ยังไม่ได้อีกเหรอ อันนี้มานี่ โอเคครับ แล้วก็เอาสีนี้มานี่ โอเคครับ ไม่ใช่สิ เราต้องเอาอันนี้ไปนี่ โอเคครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาเหลืองไปนี่ โอเคครับ สับราง สับรางสิ โอเค แล้วเราก็ต้องไปกดสวิตช์เพื่อให้ รถไฟมันเดินมาทางนี้ ตืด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  โอเค จากนั้นเราก็ต้องมาต่อ สายนี้ แล้วก็สับรางตรงนี้ โอเค ต้องค่อยๆแก้ปริศนาของมันไปนะฮะ ก็มีเยอะเลยแหละ โอเค ขุดเจาะได้แล้ว เอางี้มันก็หมดแล้วสิครับ ผมจำได้ว่ามันมีทางตรงนี้อยู่ที่เรา ที่เรายังไม่ได้ไป กดผิด เอ่อ เรามีทางตรงนี้ ซึ่งเราจะต้องลากแหล่งพลังงานมานี่ แล้วก็ลากมานี่เลย โอเคนะฮะ คิดว่าใช่ เรียบร้อยครับ แล้วเราก็ต้องลากสีแดงมานี่อีก โอเคครับ เราได้ทางลัดแล้ว ไปเร็ว ไปเร็ว เร็ว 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 ไปเร็ว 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 พี่ทาง มานี่เลย B ไม่ใช่ บี สอง เอ หนึ่ง ไปครับ เอ้า บี สอง นี่ว่า อะไรเอ่ย โอ้ my god นี่มันคือรังแห่งสัตว์ประหลาดปีศาจ checkpoint เรียบร้อยครับ เฮ้ยตรงนี้มีต้นไม้อยู่นะฮะ เรียบร้อย เออเดี๋ยวสิ มันต้องหาหารางรถไฟ รางรถไฟ รางรถไฟ รางรถไฟอยู่ไหน อยู่นี่ pickaxe มา เออ ปึ๊บ โอเคครับ เดี๋ยวไม่ได้จะวาด ปล่อย อีกแล้ว <laughs> กดผิด โอเคครับ เราต้องต่อแหล่งพลังงานมานี่นะฮะ เพื่อให้รถไฟมันนั่นได้ และเราก็ต้องสับ เอ้ย เดี๋ยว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  โอเค เรียบร้อย ซึ่งเราจะ อ้อย เราจะต้องนำพลังงานอันนี้มาต่อกับอันนี้ เราก็ซับล่าง แล้วก็กดสวิตช์ เรียบร้อย พังแล้ว อ้าว บี สอง ทำอะไรของแก เฮ้ย มันกุญแจปราสาทนี่ว่า มันบอกว่าเราจะถูก เอ่อ พลังงานชั่วร้ายมันดูดกลืนกินตายพร้อมกับบ้านเมือง อะไรประมาณนั้น แล้วมันก็เอากุญแจปราสาทเราไป แล้ว โอ้โห สารปีศาจก็หลั่งมาเต็มเลยนะฮะ โอเคครับ เราต้องรีบจัดการก่อนที่มันจะสายเกินไปนะฮะ เราน่าจะต้องวาดนี่มานี่ แล้วก็วาดอันนี้มานี่ ใช่แน่ๆ ไม่ใช่อีก โอ้ย ตายแล้ว เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องใช่สิ เพราะว่าเราต้องลากอันนี้มันมานี่ถูกไหมล่ะ แล้วก็เอาพลังงานสีน้ำเงิน ติดลูกกรงอีก มานี่ ได้ไหม ไม่ได้อีก โอ้ เร็ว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  น่าจะได้นะฮะ ลองดูครับ โอเค ได้แล้วหนึ่ง สีเหลือง เร็วๆ ไม่ได้อีกแล้ว เป็นไรอะ เมื่อกี้ยังได้อยู่เลย โอเคครับ เรียบร้อย ทำไมเครื่องไม่ทำงาน เดี๋ยวต้องเก็บหัวใจก่อน โอเค อ๋อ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 มันท่วมสูงแล้ว โอเคครับ เราน่าจะรอดแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจ คิดว่ารอดแล้วนะฮะ เพราะว่าเราขึ้นมาด้านบน โอเค เราเก็บกระดาษได้เรียบร้อยแล้ว yes โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ complete เรียบร้อยนะ กับ chapter สามนะฮะ นานนิดนึง ไขปริศนา มัน โอ้ ปริศนาของมัน มันเยอะมากเลยนะฮะ โอเค งั้นแล้วฝาก subscribe ด้วยนะครับ เพื่อติดตามต่อใน chapter สี่ นะฮะ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม see you again goodbye สวัสดีครับ